คลิปนี้พาชมครับผมนาวาร่า FC แฟนเพจตัวยงเจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองเลยครับวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีครับพารถคู่ใจคันเก่งมาเสริมหล่อใส่ล้อใส่ยางชุดใหม่นะครับนี่ครับหล่อๆกันเลยทีเดียวตรงรุ่นเลยนะฮะมาหาเราเดี๋ยวพาไปชมครับมาเริ่มต้นกันที่ล้อครับผมมาหาเราต้องเป็นล้อแท้เท่านั้นครับ ZEUS Cobra by LENSO นะครับตัวนี้ขอบ 16 สีดำด้านสวยๆนะครับตรงรุ่นนาวาร่าเลยประกบคู่ยาง COSMIS RAPTOR AT 2570 16 ดอกยางสวยๆครับนี่ฮะโอ้โห ยังหล่อครับหล่อดุดันเลยนี่ครับผมนะครับลูกค้าชอบถูกใจเราก็ภูมิใจนี่ครับมุมด้านท้ายหล่อๆครับผมนะฮะตัวนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งครับเป็นล้อแม็กตรงรุ่นนะครับนี่ครับซุ้มด้านท้ายครับพอดีสวยเป๊ะเลยนะครับผม มุมมองจากด้านหลังครับผมล้อตัวนี้นะครับไม่ได้ล้นเยอะนะฮะกำลังสวยๆเลยสไตล์ออฟโรดครับ มาดูกันอีกหนึ่งมุมครับโอ้โหบอกเลยว่าเท่จริงครับล้อ Lenso ยาง Cosmis ดอกยางสวยๆครับผมแบบนี้ก็ครบจบหล่อครับ โอเคครับผมก็ขอฝากร้านกันไว้อีกสักหนึ่งครั้งนะครับหากคุณเป็นสายลุยให้มาคุยที่เจ๊ฟ้ายางยนต์ดอนเมืองขอบคุณครับผม